อย่าเพิ่งไป มันขอใช้ดวงก่อน ไปละ อ๋อ ดวงแมวหมด เอ้ย แมวไปแล้ว มีอยู่ 10 โรล แต่ไม่เคยสุ่ม แต่ไม่เคยสุ่มมาก่อน เกิดไม่ได้เลยนะ ไม่เคยสุ่มของจริง อยากได้อะ ไข่มุกสีรุ้ง ไข่มุกสีรุ้ง ไข่มุกสีรุ้งเหมือนกัน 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 20 โรล 20 โรล เฮ้ย ไปก่อน นี่ จะได้รู้ว่าอยากได้ขนาดไหน ไข่มุก หนึ่ง สอง สาม โอ้ มือสั่นเลย <coughs> โคโคมิได้ไหมล่ะ โคโคมิได้ไหมล่ะ โคโคมิได้ไหม
Oh my God, what is that?
โคโคมิ ทำไมโคโคมิหน้าตาแปลกๆ วะ โคโคมิธาตุลมไหมอะ เออ จบแล้ว แล้วมันจะออกแล้วว่า เหลืออีก 9 วัน อือฮึ